มรดกวัฒนธรรมไทยอันล้ำค่าอยู่ภายใต้ภัยคุกคามหรือไม่ มาพบกับโขนพระราชทาน สัตยาพาลี ผลงานศิลปะสูงสุดที่สืบสานมาจากพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรง พระวิริยอุตสาหะระวิในการฟื้นฟู และอนุรักษ์โขนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ มูลนิธิส่งเสริมสลาปีชาขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมเทิดทูนมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ผ่านการแสดงโขนประจำปีเรื่องรามเกียรติ์ตอน สัตยาพาลี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานการอนุรักษ์ศิลปะโขนตามพระราชปณิธานของพระราชินีนาถ แต่ที่น่าสนใจคือโขนพระราชทาน สัตยาพาลี ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงศิลปะเท่านั้นแต่ยังเป็นการสื่อสารข้อคิดอันลึกซึ้งผ่านเรื่องราวของพญาพาลีกษัตริย์วานรผู้ทรงพานุภาพที่ต้องเผชิญกับบทเรียนจากการเสียสัจจะ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับคุณธรรมความกตัญญูความซื่อสัตย์และความสามัคคี ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่สังคมในปัจจุบันควรจะพูดถึงกันมากขึ้น นอกจากนี้การแสดงครั้งนี้ยังเป็นโอกาส ให้ได้ชมความงดงามของศิลปะชั้นสูง ทั้งลีลาการร่ายรำของนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ ที่ฝึกฝนจากครูผู้เชี่ยวชาญระบบแสงสีเสียง และเทคนิคพิเศษ อันอลังการรวมถึงเครื่องแต่งกายอันประณีตวิจิตรตามแบบโขนหลวง แล้วทำไมเราถึงต้องรักษานาฏศิลป์ไทยอย่างหนักแน่น เพราะนาฏศิลป์ไทยไม่ใช่แค่วัฒนธรรมท้องถิ่น แต่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกที่ต้องรักษาและสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปโขนพระราชทาน สัตยาพาลี จึงไม่ใช่แค่การแสดงแต่เป็นการร่วมกันรักษาและเชิดชูนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของไทยให้สืบทอดอยู่อีกนานเท่านาน คุณคิดยังไงกับการรักษานาฏศิลป์ไทยในยุคปัจจุบันมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ กำหนดการแสดง 6 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคม 2568 สถานที่ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ราคาบัตร 600 บาท 2,000 บาท สำรองบัตร ไทยทิคเก็ตเมอร์